สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาเจอผมอีกแล้ว เมื่อวานหายหน้าหายตาไปไม่ได้ไลฟ์นะครับ เมื่อวานแอบหนีเที่ยวนิดหน่อยนะครับ ก็วันนี้ครับผมมีเซตอีกหนึ่งเซตที่เรียกได้ว่า ใครเป็นสาวก GUNDAM ขอเสียงหน่อยครับ ใครรู้จัก GUNDAM ใครเกิดในยุค GUNDAM ขอเสียงหน่อย คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย มีคนบอกแท่นรองหูฟังราคาบ้าบอสุดๆอ่าตัวนี้มันไม่ใช่แท่นรองหูฟังธรรมดานะครับ มันมาพร้อมกับ sound card แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้ครับ ราคามาเลย สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท อย่าเพิ่งรีบว่าเขานะครับ มันไม่ใช่ที่ตั้ง stand ธรรมดา มันเป็นทั้งการ์ดเสียง แล้วมันก็เป็น wireless charge โทรศัพท์ด้วยครับ <laughs> น้องไทเกอร์นอนอยู่โดดไปแล้วนะครับผมอ่ะก็ทักทายนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธ ไม่รู้ว่ากลับบ้านกันหรือยังนะครับผมอ่าก็ไม่เคยดูแต่โคตรเท่รู้จัก มีใครรู้จัก GUNDAM ไหมยุคนี้ยังมีการ์ตูน GUNDAM กันอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายุคนี้เขาไปยังไงเป็นยังไงกัน แต่ว่าวันนี้ครับผมมีของที่เรียกว่าครบเซตถ้าใครไม่รู้จัก GUNDAM ก็ไม่เป็นไร แต่ผมบอกได้เลยว่าหน้าตาสวยดูดีแน่นอนนะครับ ถ้าสมมติกางขาตั้งให้มันสุดเนี่ยน่าจะดีมากกว่านะครับผมอ่ะอยากดูอะไรก่อน เมาส์ คีย์บอร์ด หรือว่าหูฟัง หรือว่าแผ่นรองเมาส์ ผมเปิดประเดิมกับแผ่นรองเมาส์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมรอ อะไรเข้าแทรกแซงอะไร State Being เข้าแทรกแซงประเทศไทย วันนี้กล่องเล็กจังน้องไทเกอร์ไม่ถูกใจสิ่งนี้เนี่ยเพิ่งกระโดดลงไปข้างล่างหนีออกไปนะครับผมแล้วก็เดินมาสำรวจเงียบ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 มีคนตามหาครับมีคนตามหา ฮึบ กล่องเล็กครับสำรวจไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะปีนขึ้นมา ฮึบอย่างแรกครับให้ดู ประเดิมชิ้นแรกก่อน นะครับ ให้ดูแผ่นรองเมาส์ก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้อ่าเรียกว่าไงอ่ะ ลืมใส่ราคาแผ่นรองเมาส์แต่ว่าเขามีมาให้ด้วยนะครับ ดูแผ่นรองเมาส์ลาย GUNDAM ก่อนครับ ออเดิร์ฟชิ้นแรก และผมบอกได้เลยนะครับ ของมันมีน้อย ถ้าใครอยากได้ ต้องรีบจัดให้ไว มีขายแล้ว ผมเห็นมีหลายๆร้านขายแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์คอมที่เป็นเซ็ต GUNDAM นอกจาก gaming gear ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์เอ่ย หน้าจอเอ่ย เมนบอร์ด power supply เอ่ย ชุดน้ำเอ่ย ส่วนการ์ดจอ GUNDAM กำลังตามหาอยู่นะครับ น่าจะได้มาเร็วๆนี้นะครับ อาร์ โอ จี Phone ห้า สวยมาก เฮ้ย เห็นด้วยเหรอ ผมแอบวางไว้นี่ บ้ากล้องไม่ติด เห็นได้ไงนะครับผม อ่ะ ก็นี่เลย นี่คือชิ้นแรกกับตัวแผ่นรองเมาส์ ไม่ต้องรีวิวอะไรให้เยอะมากความ แต่ของที่สวยงามกว่านั้นจริงๆ มันคือกล่องนี้ครับ คีย์บอร์ด ที เค แอล สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ผมบอกได้เลยขาย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็มีคนซื้อ ขนาดผมผมไม่ได้เป็นคนที่เป็นแบบว่าสาวก GUNDAM คลั่งไคล้ GUNDAM นะ ผมเห็นผมยังชอบอ่ะ อันนี้คือแบบเห็นแล้วถูกใจเห็นแล้วสวยนะครับ ใครๆเห็นแล้วก็สวยนะครับ อยากได้แต่ไม่มีเงิน แผ่นรองเมาส์พร้อมโอนครับ <laughs> ขายไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนสำหรับตัวกล่องก่อนละกันนะครับ ให้ดูตัวกล่องก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว GUNDAM นะครับ กล่องสีขาวๆแล้วก็ฟอนต์จะเป็นสีแบบสีรุ้งสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ก็มีเขียน อาร์ โอ จี Stick อ่านว่าอะไรเนี่ย Scorpion เหรอ Scope นะครับ อาร์ โอ จี Strix Scope ที เค แอล GUNDAM นะครับ ก็ตามนี้เลยเป็น Mechanical Keyboard ด้านหลังมีโลโก้ อาร์ โอ จี X GUNDAM พร้อมกับไฟ Aura Sync เป็น Cherry Switch Red Switch และก็เป็นคีย์ภาษาไทยนะครับ เรียกได้ว่ามีให้ครบๆทุกอย่างกันเลยทีเดียว เออ ไม่ธรรมดา พาเสียตังค์ YouTube แย่มา Facebook ไม่กระตุก ใครที่ดูฝั่งไหนกระตุกลองย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ผมมีไลฟ์ทั้งสองช่องทาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครดู YouTube ฝากกดไลค์ YouTube ใครดู Facebook ฝากกดไลค์ Facebook หรือถ้าคุณดู YouTube อยากมาไลฟ์ Facebook ก็ไลฟ์ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ ผมให้ดูผ่านถุงก่อน แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันสวยทะลุถุง แค่เห็น keycap อะผ่านถุงอะเป็นคีย์บอร์ดที่โคตรสวย อ่ะ รู้สึกยังไงบ้าง นี่คือคีย์บอร์ด GUNDAM จากทาง อาร์ โอ จี นะครับ หน้าตาสวยมาก สีขาวสวยแล้วก็ตัดคลิปลายกับปุ่มสีน้ำเงินสีแดงสวยงามมีปุ่มลูกศรซ้ายขวาเป็นสีเหลืองด้วย ดูดิ และเป็นไซส์ ที เค แอล นะครับ มีแบบ Blue Switch แล้วก็ Red Switch นะครับ ตัวนี้โลโก้มีโลโก้ อาร์ โอ จี อยู่ครับ อ่า แล้วดูด้านหลังครับ มีลายสวยงาม โอ้โห Scope ที เค แอล อาร์ โอ จี มีขาปรับระดับได้ ง่า ง่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกได้เลย โคตรสวยสำหรับGUNDAM และอย่างที่บอกใครอยากจะรอดูเซ็ตคอมพิวเตอร์ที่เป็น GUNDAM เต็มๆ รอดูได้นะครับ เดี๋ยวผมมีรีวิว แล้วก็ภายในถุงนะครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆมาให้ดู เป็นถุงสติกเกอร์ Quick Guide Install นะครับ แล้วก็น่าเป็นสายอาหารมีสายเชื่อมต่อด้วย เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อดูนะครับเคอย่างสวย มาดูวันนี้ทำไมรู้สึกกระเป๋าเงินสั่นๆ ผมบอกได้เลยใครที่เป็นสาวก GUNDAM วันนี้แหละ ถ้าตังคุณถึงรับรองตังคุณกระเด็นออกจากกระเป๋าแน่นอน แต่ถ้าใครที่แบบตังถึงอยากหาสีที่ดูสวยงามถูกโฉลกแต่ไม่อินกับ GUNDAM ก็มีสิทธิ์เสียตังค์ได้นะ นี่ผมเห็นคีย์บอร์ดเข้าไปเนี่ย อยากได้อะ พูดเลยครับว่าอยากได้นะครับ ใช้คำว่าอยากได้โคตรๆครับมาครับมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงไร้สายไหมตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ไร้สายนะครับ ให้ดูเลเยอร์ layout สำหรับตัวคีย์บอร์ดก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูเมาส์หูฟังแล้วก็แท่นวางนะครับผม ตัวคีย์บอร์ดครับจะมีเขียน ดับเบิลยู เอ เอส ดี มีฟอนต์ภาษาไทยให้ครบๆ มีเขียน Republic of Game นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบเลย GUNDAM Lux Macro นะครับผมนี่แล้วก็เหมือนกับชื่อลิขสิทธิ์อะไรผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นี่ปุ่ม left mode light light up เพิ่มแสงสว่างนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนี่มีโลโก้ อาร์ โอ จี พร้อมกับลายอลูมิเนียมปัดเสี้ยนครับ การเชื่อมต่อนะครับจะเป็นแบบสายนะครับตัวนี้ก็จะมีหัวสายให้เราเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี ซี สามารถเสียบใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยแวบเรียบร้อยครับ สายมาเป็นแบบสายถักครับ หัวสีทองครับ ปรับตั้งค่าเฉียงได้นะครับผม ไม่รู้สวยไปไหน อยากดูอันไหนต่อครับ คีย์บอร์ดกี่บาทครับ description มีเขียนนะครับผม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปุ่มหลุด โอเคครับ ผมทดสอบความทนทานแข็งแรงให้เรียบร้อยนะครับ ทนทานแข็งแรงอย่างแน่นอน ต่อมาครับ อยากดูชิ้นไหนต่อ อยากดูเมาส์ อยากดูหูฟัง หรืออยากดูแท่นวาง ถอดปุ่มได้ไหมถอดได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกหนึ่งชิ้นก่อนแล้วกันไหนๆแผ่นรองเมาส์ไปแล้วขอดูเมาส์กันหน่อยนะครับผม กล่องของตัวเมาส์ครับ เป็นกล่องสีขาวๆเหมือนกันนะครับ อาร์ โอ จี Strix Impact ทู ใช่ไหมอ่านไม่ค่อยเห็น Impact ทู Gundam แอล ที ดี นะครับ ด้านหลัง อาร์ โอ จี X GUNDAM นี่สวยงามสวยงามนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสวยอย่างแน่นอนใครที่แบบอยากได้ลาย GUNDAM ครบทุกอย่าง แค่แกะกล่องอะโอ้โหเออ สวยยัง ตึก ตึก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  ซึบ อึบ ผมบอกได้เลย ใครที่เป็นสาวก GUNDAM ใจละลาย นี่ขนาดผมไม่ได้เป็นสาวก GUNDAM ผมยังเห็นแล้วแบบ เอาตรงๆนะ อยากได้ เห็นแล้วอยากได้ อยากจะเอามาเปลี่ยนแบบในเซ็ตห้องนอนอะไรอย่างนี้สักหน่อยนะครับผม เออ อยากได้ที่ใช้ชาร์จมือถือ เอ้ย Facebook ค้างไหม Facebook ผมค้างอ่ะ ฮัลโหล Facebook ทำไม Facebook ค้างวะ เน็ตหลุดเหรอ YouTube หลุดไหมเอ้ย ฝากเช็คให้นิดนึง ทำไมผมดู Facebook ไม่ค้างใช่ไหม ค้างหรือว่าเนี่ย มือถือผมมันค้างๆนิดนึง อ่ะ ในกล่องก็เป็นคู่มือทั่วๆไปนะครับ ค้างไหมเนี่ย YouTube YouTube ไม่ค้าง Facebook ค้างไหม ระวังล่วงอินจัดว่าเด็ดนะครับ ทำร้ายคนไม่มีเงินชัดๆ ใช่ครับ บอกได้เลยว่าถ้าคุณมีเงินเนี่ย ยังไงเงินคุณปลิว แต่ถ้าคุณไม่มีเงินเนี่ย กิเลสคุณจะแบบตึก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 อยากได้ มาดูตัวเมาส์กันดีกว่าครับ นี่คือหน้าตาเมาส์ GUNDAM ครับ ดูสี ดูความสวยครับ บีสกรีน GUNDAM เอาไว้ครับ เอาจริงๆไม่กล้าใช้นะ ซื้อมาแทบอยากเก็บไม่อยากใช้นะครับผม ตรงกลางสกอร์เมาส์เนี่ยเป็นสีเทาครับ แล้วก็ตัวนี้คาดสีแดงเอาไว้นะครับ พร้อมกับแผ่นสีน้ำเงินตรงนี้มีตาสัญลักษณ์ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ GUNDAM อะไรสักอย่างอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างครับ มีเขียน อาร์ โอ จี ตัวกิฟต์นี้เป็นพลาสติก ไม่ใช่หนัง เอ้ย ไม่ใช่ยางนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวใช้นานๆแล้วจะเสื่อมสภาพ มีตัวปุ่ม backward forward ครับ ด้านหน้าเมาส์ตรงนี้ครับ นี่ เป็นสายยางไม่ใช่สายถัก งงเหมือนกัน คีย์บอร์ดให้สายถัก อันนี้ให้สายยางนะครับผม แล้วก็ตัวเมาส์ก็แน่นอนเคลือบ Gold Jack มานะครับ หน้าตาดูสวยงามครับ และก็ในส่วนของทางด้านล่างครับ ลอกออกก่อนชวบออกไปครับ มีปุ่มที่สามารถปรับ ดี พี ไอ นะครับ กดคลิกตรงนี้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีจุกยางปิดรูน็อตเอาไว้สวยงาม ตรงนี้ก็เป็น grip feet เมาส์ที่ทำให้เมาส์ลื่นก็ยังแปะดูมีเอกลักษณ์ นี่คืออีกหนึ่งชิ้น ต่อมาครับ สิ่งที่หลายๆคนบ่น ทำไมไอตัวขาตั้งหูฟังราคาแพงจุง ทำไมราคามันแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับผม สัญลักษณ์สหพันธ์โลกครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับ ใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม Facebook หายไปไหนกันหมด เหลืออยู่ สามร้อย กว่าท่าน ปกติ ห้า หก แปดร้อย นะครับ นี่เหลืออยู่ สามร้อย กว่าท่าน ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม อ่ะ หน้ากล่องของตัว stand นะครับผม ตัวนี้ด้านล่างก็จะมีเขียนไว้ อาร์ โอ จี Throne คิว ไอ Gundam คิว ไอ ก็หมายถึงจะชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ตัว Throne นี่ก็ชื่อรุ่นเขานะครับ เป็น Mobility อะไรก็ไม่รู้ Mobile Suit Mobile Suit Gundam นะครับ ด้านหลังครับ แท่นวางมีรองรับ High Res Audio เขาบอกว่าเป็น Headset Stand ที่มีไฟ อาร์ จี บี มาพร้อมกับตัว อี เอส เอส ดี เอ ซี แล้วก็ชาร์จไร้สายแบบ คิว ไอ มันไม่ใช่ขาตั้งที่แพงนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท sound card ดีๆ ตัวหนึ่งก็ สองสามพัน แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เฮ้ย แกะไงวะเนี่ย อ๋อ กี่ตรงนี้ ดูสดๆ พร้อมผู้ชน Mobile Suit Mobile Suit นะครับ อยากเห็น ลายซีออนจะมีไหม มีเป็นจอสีแดงกับเราเตอร์ผมมีอยู่นะครับ ตัวที่เป็นสีแดงใช่ไหม กล่องเปล่าครับ ล้อเล่น อ่า เอาออกมาให้ดูก่อน โอ้โห อือหือ อือหือ ครบเซต หลายหมื่นอยู่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ gaming gear ครบเซตน่าจะมีแตะๆ สองหมื่น คีย์บอร์ด ห้าพัน เมาส์ สองพัน เฮ้ย ไม่น่าถึง สองหมื่น มั้งหมื่นกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ เซต เกมมิ่งเกียร์ อ๋อ หูฟังน่าจะแพงมั้ง หูฟังเท่าไหร่อ่ะ เออ เอาไปว่าไม่เกิน สองหมื่น ซื้อได้แน่นอน โห สวยอ่ะ สวยอ่ะ อันนี้พูดเลยว่าสวยจริง โอ้โห สวย ฟีเจอร์โคตรโดนเลย ราคาสูงหน่อย คือต้องบอกงี้ครับ อ่ะ ให้ดูก่อนด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาจะมีรู ยู เอส บี ที่เอาไว้เสียบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีรูไว้สำหรับ อ่า เสียบตัว Input นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น sound card อ่ะ มันคือ sound card เห็นไหม มีแจ็ค สามจุดห้า มันคือ sound card มี hub ยู เอส บี ด้วย แล้วตัวนี้เป็น Wireless Charge นะครับ เห็นไหม สามารถชาร์จ Wireless ได้ ตัวนี้เป็น Wireless Charge นะครับ เออ มันไม่ใช่แค่ขาตั้งหูฟัง มันคือแท่น Wireless Charge มันคือการ์ดเสียงนะครับ สวยเกินไป แท่นวางโคตรเท่ ดูดิ มีแถมอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ นี่ อะแดปเตอร์จิ๋วครับ น่ารักน่ารักก็เอาไว้สำหรับจ่ายไฟเพื่อไว้ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับสายไฟเส้นใหญ่ๆครับ ก็เรียกว่ามากันครบๆกันเลยทีเดียว โคตรสวย และมีขาตั้งหูฟังแล้วขาดอะไรครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าตอนนี้เราขาดอะไรครับ มีขาตั้งหูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ แท่นหูฟังเสียบไฟให้ดูหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวเสียบให้แน่นอนไม่ต้องกลัวอ่ะเดี๋ยวผมเอาสายออกมาออกรอไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวหมดนี่เดี๋ยวจะเสียบสายไฟเสียบอะไรต่างๆให้ดูค่อยๆแกะดูทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นกันนะครับ sound card อะไรหูฟังหรือโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ครับ อ่ะ ขอเก็บทีละชิ้นทีละชิ้น อยากได้แต่ไม่มีตังค์มี wireless charge dock ด้วยใช่ครับ การได้แกะของใหม่นี่มันดีจริงๆเลย ขาดเงินครับไม่มีตังค์ซื้อขาดเธอขาดหูฟังขาดตังค์ขาดตังค์น่าจะดีที่สุดครับ ว่าแต่ อาร์ โอ จี Phone จะมี GUNDAM ไหมไม่น่ามีครับ โหเสียลิขสิทธิ์แพงนะผมบอกเลยนะครับ ขาดเงินไม่มีเงินไม่มีตังค์ซื้อ อ่ะ มาดูนี่กันครับ นี่คือหูฟัง GUNDAM อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัว อาร์ โอ จี Delta นั่นแหละ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่รอบนี้จะมาเป็นลาย GUNDAM แอล ที ดี นะครับ เป็น Gaming Headset ซึ่งหูฟังตัวนี้นะครับ ผ่าน Certified Play โฟร์ Discord นะครับ Team Spark และก็ตัวนี้ผ่านระบบเสียง High Res Audio ด้วยเรียกว่ามากันให้แบบครบๆกันเลยทีเดียวครับ เปิดยังไงนะ อ๋อโหกลิ่นของใหม่ โอ้โหสวยอ่ะ ตากล้องสวยไหม อยากได้ไหมตากล้อง <laughs> โอ้โห มีรายละเอียดด้วย โลโก้ อาร์ โอ จี แล้วก็มีเขียนรายละเอียด อาร์ โอ จี X GUNDAM อี เอฟ เอส เอฟ อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยรู้เยอะนะครับ ไม่ได้เป็นสาวก GUNDAM นี่ลายสหพันธ์โลก โลโก้ด้านบน โอ้โห สีขาวแต่มีปั๊มนะครับ ดูครับ เติมน้ำมันได้ครับ มีการปั๊มไว้นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ตัวฟองน้ำ คือสีมัน match อะ คือสี GUNDAM มันดูลงตัวมันดู match มากเลย มันดูแบบ มีขายที่ไหนบ้างครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นหลักๆเลยจะเป็น Autonet Autonet ผมไม่มั่นใจ advice มีไหม ร้านอื่นมีไหม แต่ที่ผมเห็นโพสต์โพสต์อยู่ Autonet มีครับ อ่ะ นี่ครับ วางคู่กับ stand หูฟังนะครับผม มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แหละครับ คุณก็เกี่ยวตั้งไว้ที่บ้านนะครับผมดูสวยงามตะการตานะครับ พร้อมกับเซ็ตเมาส์อีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วไหนจะมีคีย์บอร์ดอีกคู่กายข้างกายครับ อ่าดูครับ โอ้โห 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 ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ น่าจะสวยถูกใจใครหลายคน ซึ่งแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาทดลองเสียบไฟให้ดูกันนะครับ วันนี้ครับผมมีโน้ตบุ๊ก GUNDAM ที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนบนโลกนี้นะครับ ถ้ามีก็แย่ละไม่มีครับ เป็นโน้ตบุ๊กตัวธรรมดานี่แหละของ ASUS เดี๋ยวขอเสียบไฟลองใช้งานดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สีเหมือน ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวเก่าเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใจเย็นวัยรุ่น อ่ะ ขอลองไฟหูฟังก่อนแล้วกันนะครับชวบติดไม่ติด ติดแล้วครับ นี่เลยนะครับ ซูมเข้ามาเลยตัวนี้ครับ ก็จะมีโลโก้ อาร์ โอ จี อยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีแสงไฟนะครับ มีแสงไฟอยู่อันนี้ก็เป็นไฟสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน สามารถไปปรับสีทีหลังเอาก็ได้นะครับ หน้าตาดูดี ตัวนี้หูฟังรายละเอียดเหมือนตัวเดลต้าทุกอย่างครับ ก็ใครที่อยากจะรู้ว่าเสียงดีแค่ไหน ไมค์เป็นอย่างไร ไปย้อนดูตัวที่ผมรีวิวเดลต้าได้นะครับ จะมีรูเสียบไมค์อะไรต่างๆนะก็นี่เลยมีไฟแสงสว่างสวยงามนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของโซนขาตั้งหูฟังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรฮึบเฮ้ย เพิ่งเห็น ด้านล่างตัวนี้มีไฟด้วย เห็นนะ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ มีไฟเนี่ยวิ่งไปแวบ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 อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นสัญลักษณ์อะไรของ GUNDAM หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไฟคีย์บอร์ดครับ หน้าตาดูดีสวยงาม มีชาติตระกูลลุนช่องครับ นี่ก็เป็นไฟแบบสีขาวๆสวยงามก่อน ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ มันก็จะมีเนี่ยปรับ light ปรับ macro อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เนี่ยปรับมืดปรับสว่าง ส่วน macro นี้ผมไม่ เอ้ยนี่ไง อ่า นี่ก็สวยไปอีกแบบนะครับ หูไฟสีพาสเทล ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวครับ ถ้าพี่นพอยากให้สมจริงผมรับทำ battle damage ฟรีครับ โอ้โหอันนั้นใจเย็นนะครับ เงินไม่มีกิเลสมาบ้านพี่นพอยู่ไหนครับ จะไปขโมยของดูของจริงเฉยๆ ไม่ได้คิดจะขโมยนะ อ๋อครับผม ฮึบ อ๋อนี่เป็นเอฟเฟกต์ไฟเดิน เออ ก็มีหลายเอฟเฟกต์อ่ะ กดไม่ไปละ อ๋อ มันต้องกดกลับมา นี่ rainbow ครับ อันนี้สุดคลาสสิกที่อยากจะโชว์ไฟ มาเป็นแบบ rainbow สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวคีย์บอร์ดนะ เดี๋ยวเรามาลองดูเมาส์กันบ้างครับ ครบเซตจริงๆ ใครอยากได้ก็หากันนะครับ Limited Edition เข้ามาในไทยกี่ชิ้นในไทยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาดูเมาส์กันต่อครับ นี่คือเมาส์ที่เสียบไฟแล้ว ตัวนี้ก็มีไฟอยู่ เราสามารถปรับแต่งไฟได้ ตัว scroll เมาส์มีไฟนะครับ และก็หัวเมาส์ตัวนี้มีแสงไฟสีเหลืองๆ เป็นคลิป เรียกได้ว่าดูเท่มากๆ สวยงามมากๆ พร้อมกับนี่ครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีเรียกว่าเป็นไฟสีแดงๆ สวยงามนะครับ มันก็คือตัวเซ็นเซอร์นั่นแหละ มันไม่ใช่อะไรแปลกใหม่นะครับ ก็นี่หน้าตาเมาส์ GUNDAM เวลาเสียบใช้งานนะครับ ก็เป็นไง ดูดีหรือเปล่านะครับ ดูดีเป็นยังไงบ้าง น่าจะมีชาติตระกูลรุนช่องพอดีพอดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าครับ กับแท่นรองหูฟังไม่รู้จะมีไฟหรือเปล่านะครับ โคตรโก้ โก้จริง อยู่เมืองกรุงนั่นโก้จริงๆชึบเฮ้ยมีไฟ โอ้โหอือเสียบคู่กับไอ้นี่ดีกว่าหูฟัง อ่ะ มีแสงไฟด้วยนะครับ เห็นไหมมีไฟเหลือบๆเหลืองๆอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟที่ฐานด้วยนี่ ก็เรียกว่าใส่เข้าเซตน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ใส่เข้าเซตนี่มีไฟด้านข้างซ้ายขวาสวยงามนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเซต GUNDAM นะ ส่วนเรื่องรีวิวเจาะลึกอะไรต่างๆเนี่ย ผมคงไม่รีวิวเยอะนะครับ ว่าเช่นแบบ เอ้ย หูฟังตัวนี้เสียงดีเป็นยังไงไม่เป็นยังไง เพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วตัวเวอร์ชันที่เป็น GUNDAM กับเวอร์ชันที่เป็นปกติเนี่ยเหมือนกันนะครับ เมาส์ก็เคยรีวิวไปแล้ว คีย์บอร์ดนี่ก็น่าจะเคยเห็นกันไปเยอะแล้ว เป็นตัว Cherry Switch นะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติทั่วๆไป คุณก็ไปลองหาดูรีวิวที่ผมเคยรีวิวได้นะครับ แต่เท่านี้ยังไม่พอสำหรับตัว GUNDAM บอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะมีคอมพิวเตอร์เซต GUNDAM ที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ เกมมิ่งเกียร์ GUNDAM หมดนี่ครับ การ์ดจอ GUNDAM เมนบอร์ด GUNDAM หน้าจอ GUNDAM เราเตอร์ GUNDAM power supply GUNDAM ชุดน้ำ GUNDAM มาแบบครบเซต ตอนนี้ผมหาได้ครบหมดทุกอย่างแล้วการ์ดจอกำลังมานะครับ ขาดเพียงแค่ เคสคอมพิวเตอร์ GUNDAM แต่ผมอาจจะใช้ตัว Helios ในการประกอบไปก่อนนะครับ เพราะว่าเคส GUNDAM หาซื้อไม่ได้เลย แล้วก็หาของยากมาก โดนสอยกันไปหมดแล้วนะครับ ก็เอาว่าประมาณนี้ใครที่ชื่นชอบ GUNDAM ไปลองหาซื้อได้มีวางจำหน่ายกันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้รอบนี้ขอตัวลาไปก่อนรีวิวสั้นๆง่ายๆ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ